การเสด็จประพาสยุโรปถึง2ครั้งของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นำเอาความศิวิไลมาสู่กรุงรัตนโกสินทร์ที่สร้างความเจริญทัดเทียมชาติตะวันตกและเป็นการพัฒนาสาธารณูปโภคครั้งใหญ่ โดยเริ่มมองเห็นความสำคัญของการจัดภูมิทัศน์ที่ช่วยส่งเสริมความสง่างามให้กับสถาปัตยกรรม มีการสร้างพระที่นั่ง อาคารพาณิชย์ ถนน สะพาน วัด ในลักษณะศิลปะแบบยุโรป โดยออกแบบอาคารสิ่งก่อสร้างให้มีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม ควบคุมการก่อสร้าง การตกแต่งศิลปกรรมโดยช่างชาวต่างชาติ เริ่มการปั้นหล่ออนุสาวรีย์แบบตะวันตก เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานและเครื่องประดับตกแต่งภูมิทัศน์ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย